บ้านที่ยกสูงจากพื้นดินไม่ต้องถมดินนะครับ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้ครับ ผมตกลูกค้าไปได้หลายเจ้าเลยเพราะว่ามันสวยมาก ร่องก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ หลังคา shingle ความชันหลังคามีมากหมดปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับ ติดตั้งโดยช่างฝ้าเฉพาะทางของบริษัท กระเบื้องพื้นลายก้างปลาก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ top ทางด้านบนจะเป็นไม้สักตัวแอร์บ้านนะครับฝังท่อน้ำยาแอร์ไว้ตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้ว ก็จะไม่เห็นท่อแบบนี้สวยงามเลย และมีราวกันตกลายอิตาลีนะครับ สวัสดีครับภูเขา Modern Field พูลวิลล่าเขาใหญ่ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 283 ตารางเมตร ออกแบบและก่อสร้างโดยบริษัท Modern Field จำกัด เป็นบ้านสไตล์ English Cottage รับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้ จะเป็น บ้านที่ยกสูงจากพื้นดิน 1 เมตร ซึ่งจะ ไม่ต้องถมดินนะครับ บันไดก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 5 ขั้น และมีซ่อนไฟ LED อยู่ใต้ ลูกขั้นบันไดด้วย ตัวระยะยื่นของบันไดนะครับ ก็จะยื่นออกมาอยู่ที่ 30 เซน โดยความยาวทั้งหมดลึกเข้าไปนะครับ จะเป็น 35 เซน ข้อสังเกตก็คือ กระเบื้องตรงนี้เราจะต้องเลือกเป็น ขนาดที่มากกว่า 35 เซน ไม่งั้นก็จะ ถ้าเล็กกว่านั้นนะครับ มันจะปูแล้วมันจะเห็นเศษตรงนี้ และ เข้า 45 นะครับ ตรงนี้เจีย 45 ไม่ได้ใส่จมูกบันไดนะครับ ถ้าใส่มันจะไม่สวย บ้านสไตล์ English Cottage นะครับ ก็จะมี การกรุผนังด้วยกระเบื้องลายอิฐ เพื่อจะได้เข้ากับสไตล์ของบ้าน ซึ่งลายอิฐของหลังนี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ลายก็คือเป็นลายสีน้ำตาลและสีขาว ซึ่งกระเบื้องตัวนี้ครับ ผมตกลูกค้าไปได้หลายเจ้าเลย เพราะว่ามันสวยมากนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะขนาดอยู่ที่ 60 คูณ 30 เซน และก็ปู ด้วย ช่างเฉพาะทางของบริษัทนะครับ ก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลย และตรงบริเวณ ที่เข้ามุม นะครับ ก็จะใช้เป็นเจีย 45 ตรงนี้ไม่ได้ใส่คิ้ว เพราะว่าถ้าใส่คิ้วเนี่ยครับ มันก็จะมี สีของคิ้วเนี่ยมันจะไม่เข้ากับกระเบื้องตัวนี้ ก็เลยต้องเจีย 45 ตรงนี้มันจะสวยกว่านะครับ ผลงานการปูกระเบื้องของทีมงานช่างเฉพาะทางของบริษัทนะครับ ก็จะ ร่องก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับยาแนวเต็มทุกร่อง และยาแนวที่เลือกใช้ก็จะเป็นสี ใกล้เคียงกับกระเบื้องก็จะดูกลมกลืนกันไปทั้งหมดเลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านสไตล์นี้นะครับก็คือจะมีบัว รอบหน้าต่างทั้งหมดเลยแล้วก็จะเป็นทรงโค้ง ทางด้านบนนะครับ ส่วนหน้าต่าง ก็จะเป็นอลูมิเนียม สีดำ และมี ลูกฟักเป็นตารางนะครับลูกฟัก และเป็นลูกฟักหลอกลูกฟักหลอกคืออะไรก็คือ จะเป็นกระจกอลูมิเนียม แผ่นเต็มมาและเอาเส้นสีดำครับมาแปะบนกระจกอีกทีนึง ก็จะเรียกว่าลูกฟักหลอกแต่ถ้าลูกฟักแท้ก็คือมันจะเป็นเส้นอลูมิเนียม ขึ้นโครงมาก่อนและกระจกก็จะมาใส่ตามช่องที่หลังลูกฟักหลอกก็จะมีราคาที่ถูกกว่าตัวลูกฟักแท้นะครับ ก็จะมี ลูกฟักทั้งหน้าต่างและประตูเลยก็จะทำให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านสไตล์นี้นะครับ กระเบื้องเฉลียงนะครับก็จะใช้เป็น ผิวด้านกันลื่นนะครับ จะเป็น ลายหนังคางคกนะครับตัวนี้ ก็ข้อดีมันก็คือจะสามารถกันลื่นได้ดีมาก เพราะว่ามีผิวขรุขระเยอะแต่ข้อสังเกตก็มีครับ มีผิวขรุขระเยอะก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ พวกคราบสกปรกทั้งหลายมันฝังลึกแล้วก็เอาออกค่อนข้างยากครับ สระว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นสระระบบเกลือ จะมีความกว้าง อยู่ที่3.50 เมตรและความยาวอยู่ที่7 เมตรนะครับ ความลึกของสระจะอยู่ที่1.20 เมตรมาตรฐาน และมีหัวจากุชิ ไว้ อยู่3หัวตรงนี้นะครับสามารถนั่งแช่ได้เลย และตรงบริเวณ ที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำนะครับ terrace ที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีร่อง gutter นะครับตรงนี้ วิ่งยาวเป็นตัว L เลย ที่มีตรงนี้เพราะว่าสิ่งสกปรกที่มาจาก หลังคาไหลลงสู่ terrace ก็จะไม่ลงไปที่สระว่ายน้ำมันก็จะลงมาที่ gutter ตรงนี้แล้วก็ไหลออกไป ก็จะทำให้สระ สะอาดมากขึ้นครับ ฝ้าเพดานภายนอกของหลังนี้ทั้งหมดนะครับจะใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดตราช้างความหนา 4 มิล ทำสีแล้วก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลยครับสามารถกันแดดกันฝนได้ ปลั๊กภายนอกของบ้านทั้งหมดนะครับ บริษัทก็จะใช้เป็น หน้ากากกันน้ำแบบครอบทั้งหมดเลยของ นาโนนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมันจะคุมทั้งปลั๊กเลยและสายมันจะโผล่มาข้างล่าง แค่นี้ นี่ครับจะโผล่มาแค่ตรงนี้เวลาปิดปุ๊บยังไงก็คือ น้ำก็จะไม่เข้ากระเด็นเข้าไปในปลั๊กแน่นอนก็จะโผล่มาแค่สายอย่างเดียว หลังคาบ้านนะครับก็จะใช้เป็นหลังคา shingle ยี่ห้อ Dash สี Rock Grey นะครับ การติดตั้งนะครับมันก็จะต้องปูไม้อัด OSB กันชื้นก่อนจากนั้นก็เอาแผ่น แผ่นยางกันน้ำนะครับ ทับไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงจะเอาแผ่นเนี่ยยิงแม็กติดเข้าไปบนแผ่นยางอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีหลายชั้นมากความร้อนที่จะส่งผ่านเข้ามา ในบ้านก็จะน้อยลง และ ความชันหลังคามีมากเวลาฝนตกออกมาปุ๊บน้ำก็จะไหลลงอย่างรวดเร็วเลยหมดปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในบ้านกันนะครับ ประตูหน้าบ้านที่ใช้นะครับก็จะเป็น ไม้สะเดาอบแห้ง ซึ่งโอกาสที่จะขยายหรือหดตัวของไม้ก็จะน้อยลงเพราะว่าประตูอบมาแล้วนะครับ การเก็บงานก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โดยทีมช่างบิวของบริษัท ตัวมือจับนะครับที่ใช้ก็จะเป็นของฮาฟเล่ ประตูเป็นแบบเปิดออกเพราะว่า น้ำจะไม่สาดเข้ามาในบ้าน ซึ่งจะมีการลด step ธรณีประตูลงตรงนี้ เวลาปิดประตูครับ มันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้น้ำก็จะไม่สามารถที่จะย้อนเข้าไปได้ ภายในบ้านส่วนแรกนะครับก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นก่อนความกว้างด้านนี้จะอยู่ที่4 เมตรและลึกไปถึงผนังทางนู้นอยู่ที่8 เมตรเลย ก็จะกว้างและสามารถตั้งโซฟาคู่และโซฟาเดี่ยวและมีทีวี1ตัว ด้วยได้เลย ความสูงฝ้าเพดานนะครับ ตัวจั่วแหลมสูงสุดจะอยู่ที่3.50 เมตร ส่วน ตัวเรียบนะครับจะอยู่ที่2.80 เมตร ฝ้าที่ใช้นะครับก็จะเป็น Infinity เช่นเดิม ซึ่งฝ้า Infinity ตัวนี้ครับรุ่น PDD 7 สี Japanese Wood นะครับ ก็จะเป็น Hybrid Series สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในแต่ภายนอกจะ โดนแดดโดยตรงไม่ได้แต่ว่าตัวนี้อยู่ภายในเพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องการโก่งงอ และปลวกก็จะไม่กินด้วยนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยสวยๆติดตั้งโดยช่างฝ้าเฉพาะทางของบริษัทงานก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยครับ กระเบื้องพื้นที่ปูภายในนะครับ จะเป็นกระเบื้องลายก้างปลา ขนาด20 คูณเมตร 20นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องใช้เทคนิคในการปู ซึ่งช่างเฉพาะทางปูกระเบื้องของบริษัทก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ผนังทั้งภายในและภายนอกบ้านทั้งหมดนะครับก็จะ เป็นการฉาบ skim coat skim coat ก็คือ เวลาเราฉาบปูนเสร็จนะครับมันก็จะมีเม็ดทราย skim coat ก็คือจะเป็นการขัดผิวและ แต่งปูน skim ผิว ก็จะเรียบเนียนแบบนี้เลยและทาสี TOA Nano Shiwan เกรด10 ปีนะครับชนิดเนียน ผิวก็จะสวยๆแบบนี้เลย ส่วนบัวกันเปื้อนพื้นก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ ยี่ห้อคอนวูดนะครับรุ่นหลุย และทาสีน้ำนะครับลายสีน้ำตาลตรงนี้ที่บริษัทไม่เลือกใช้บัวสำเร็จเพราะว่า เวลามันสีหลุดร่อนหรือว่ามีเกิดความเสียหายเนี่ยครับมันจะเก็บงานลำบากแต่ถ้าเป็นตัวนี้สีถลอกหลุดร่อนก็จะสามารถเอาสีน้ำทาเก็บได้เลย เดี๋ยวเรามาดูโซนเคาน์เตอร์ครัวฝรั่งกันนะครับเคาน์เตอร์ครัวฝรั่งนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่85 เซนก็จะพอดีเลย ความกว้างอยู่ที่60 เซนนะครับ top ทางด้านบนตัวนี้จะเป็นไม้สัก เพาะเข้าหากันเป็นชิ้นเดียว และย้อมสีธรรมชาติก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับเป็นผิวด้านนะครับ และตัวหน้าบานนะครับก็จะใช้เป็น UPVC ยี่ห้อ King นะครับก็จะ ทนทานแข็งแรงโดนน้ำก็จะไม่บวมด้วยนะครับ และข้างใต้ก็จะเก็บงาน แบบนี้เลยเรียบร้อยก็คือปูกระเบื้องที่พื้นให้และทาสีภายใน ผนังเคาน์เตอร์ครัวฝรั่งนะครับก็จะปูกระเบื้องทั้งหมดเลยตั้งแต่บนเคาน์เตอร์จนถึงสุดฝ้าเลย ก็เวลาเรา ทำอาหารหรือว่าทำ ของกระเด็นใส่ผนังก็จะเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย กระเบื้องตัวนี้ครับแผ่นเท่านี้เอง ก็จะใช้เวลาในการปูหน่อยแล้วก็ปูออกมาได้อย่างสวยงาม โดยช่างเฉพาะทางของบริษัทเช่นเคยนะครับ ต่อมาเรามาดูห้องครัวไทยกันได้เลยครับ ห้องครัวไทยก็จะมีความสูง เคาน์เตอร์อยู่ที่ 85 เซนเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนจะเป็น top หินแกรนิตสีดำอินเดียนะครับและการมีการเจียลบเหลี่ยมสวยงามตรงนี้ และมีหน้าต่าง 2 บานนะครับ และในห้องนี้ก็ยังมีตู้ไฟ 3 เฟส อยู่ในห้องนี้แล้วก็มี รายละเอียดบอกว่าเบรกเกอร์ตัวไหนควบคุม ไฟ ตัวไหนบ้างตามแผ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าดูห้อง master ห้องแรกของบ้านกันนะครับ ห้อง master ของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีความกว้างความลึกอยู่ที่ 4 เมตร 4 คูณ 4 เลยขนาดก็จะ ใหญ่เลยนะครับ ตัวแอร์บ้านนะครับก็จะเป็นทีมงานของทางบริษัทเช่นเดียวกัน จะสังเกตดูว่าไม่เห็นท่อแอร์นะครับเพราะว่าทางบริษัททำการฝังท่อน้ำยาแอร์ไว้ตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้วและทดสอบการรั่วซึมเรียบร้อย และฉาบปูนปิดนะครับก็จะไม่เห็นท่อแบบนี้สวยงามเลย ต่อมาจะเป็นห้องน้ำ master นะครับ จะเหมือนกัน ทั้งสองห้องเลย ระหว่างห้อง master กับห้องน้ำแขกฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นโซนแห้งและโซนเปียก กระจกก็จะซ่อนไฟสวยๆแบบนี้เลย top เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าก็จะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ สุขภัณฑ์ก็จะเป็นของโมเกนนะครับ ห้องน้ำความกว้างฝั่งด้านนี้นะครับ จะอยู่ที่1.80 เมตรก็จะกว้างเลย ส่วนตัวผมว่า1.80 เมตรกำลังพอดีครับ กว้างมากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ฉากกั้นอาบ เป็นกระจก temper ความหนา 10 มิล ที่เลือกใช้กระจก temper เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วกระจกแตกครับ มันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนเลย มันจะออกมาเป็นเม็ดข้าวโพด แต่ถ้าเป็นกระจกธรรมดา เวลาแตกครับ ก็จะมีโอกาสที่จะบาดได้ ความสูงของฉากกั้นอาบจะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ มีฉากกั้นอาบแล้วเวลาเราอาบน้ำครับ ก็จะน้ำก็จะไม่กระเด็นออกข้างนอกเลย ประมาณนี้ โซน shower ก็ประมาณ 90 เซนนะครับ พอดี รายละเอียดฝั่งทาง shower ก็จะมีการเจาะช่องสบู่ให้ลูกค้าด้วย 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ ก็จะสามารถวางสบู่วางแชมพูได้เลย และเก็บเข้ามุมด้วยการเจีย 45 นะครับ ประตูภายในบ้านทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นวัสดุ UPVC สามารถ ทนแดดทนน้ำได้เลยไม่บวมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ได้สำหรับภายในเท่านั้นนะครับ วงกบประตูก็จะเป็นไม้สังเคราะห์โดนน้ำและก็ทนปลวกด้วยนะครับ ไม่บวมด้วย บานพับประตูจะมี 4 ตัวยี่ห้อเยลนะครับ เป็นสแตนเลสเกรด304 ไม่เป็นสนิม ต่อมาจะเป็นห้องนอน 2 ห้องนะครับ ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันทั้ง 2 ห้องเลย เปิดเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ห้องนอนที่มีความกว้างทางด้านนี้อยู่ที่ 4 เมตร ฝั่งนี้อยู่ที่3เมตร50ฝ้าเพดานจะอยู่ที่2เมตร70ก็ประมาณนี้นะครับ ความสูง อันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางห้องที่ 1 นะครับ ก็จะมีลักษณะ เหมือนกับห้องน้ำ master เลย ความลึกนะครับจะอยู่ที่2เมตร70ก็คือจะแบ่งเป็น โซนอ่างล้างหน้าอยู่ที่ 90 เซน โซนสุขภัณฑ์อยู่ที่ 90 เซน และก็โซน shower อยู่ที่ 90 เซนนะครับ floor drain ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะใช้ modern drain modern drain ก็คือ จะเป็นการเอากระเบื้องนะครับ มาใส่อยู่ที่ floor drain น้ำก็จะไหลออกตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเราวางกลับเข้าไป มันก็จะสวยเนียนไปกับกระเบื้อง มาถึงห้องน้ำห้องสุดท้ายนะครับก็จะมี ความเล็กหน่อยหนึ่ง ความลึกจะอยู่ที่2เมตร40นะครับ ความกว้างของด้านนี้จะอยู่ที่เมตร40นะครับก็ยังถือว่าใช้งาน ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะ แคบลง ต่อมาจะเป็นห้องพูลกับห้องคาราโอเกะนะครับ เป็นประตูบานเลื่อน นะครับ ปิดไว้กันกลิ่นจากข้างนอกเข้ามา แบ่งเป็น2ห้องเลย แบ่งความเป็นส่วนตัวทั้ง2ห้องนะครับ ขนาด4 คูณ 4 เมตรเลยก็จะใหญ่ประมาณนี้สามารถแทงพูลได้สะดวกนะครับรอบทิศเลย ห้องคาราโอเกะนะครับ ขนาด4 คูณ 4วางทีวี วางโซฟาคู่2ตัวได้แบบสบายเลยนะครับ และสามารถชมวิวสระว่ายน้ำ บริเวณ ทางด้านหน้าบ้าน ก็จะสามารถผ่อนคลายได้ร้องเพลงได้ด้วยนะครับทั้งคู่เลยได้2ฟังก์ชันเดี๋ยวเราจะมาดูข้างนอกกันนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะมีเป็น ที่ล้างตัวเวลาเราอาบน้ำจากสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะมีที่ล้างตัวตรงนี้ ปูกระเบื้องลายอิฐด้วยสวยๆนะครับแล้วตกแต่งด้วยบัว เดี๋ยวเรามาขึ้นดูดาดฟ้ากันนะครับวิวสวยมากครับ บันไดตัวนี้นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ ราวกันตกตัวนี้จะอยู่ที่80เซน นะครับ รอยเชื่อม ของทีมช่างเหล็กของบริษัทนะครับก็จะเต็มแบบนี้เลยทุกขั้น เวลาเดินก็จะ เกิดการสั่นของบันไดน้อยนะครับเพราะมีความแข็งแรงมากตัวนี้ก็เป็นเสากลมเหล็กนะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีดำกึ่งเงานะครับ ที่เราไม่ใช้สีด้านเพราะว่ามันจะทำความสะอาดยากแล้วมันก็จะเปื้อนง่ายด้วย ก็เลยใช้เป็นกึ่งเงานะครับ ดาดฟ้าก็จะมีขนาด 5.2 คูณ 4 นะครับฝั่งนี้จะยาว5เมตร20ฝั่งนี้จะกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับ และมีราวกันตกเป็น ลายอิตาลีนะครับก็คือสั่งเป็นชิ้นส่วน แนวตั้งแล้วก็ตัว สี่เหลี่ยมตัวนี้มาประกอบเข้ากับงานเหล็กนะครับ ก็ งานก็สวยมากเลยอันนี้ครับเป็นงานสำเร็จนะครับสั่งมาประกอบ และพ่นสี ดำเงา ความสูงก็รวมกับเขือบแล้วก็ประมาณ90เซน ก็จะ สูงพอดีเลย นะครับ และมี ไฟสนามเป็นเสาทั้งหมด4ต้นนะครับตรงนี้ กลางคืนก็จะสามารถปาร์ตี้ข้างบนได้ และชมวิวสวยๆแบบนี้เลย ตอนนี้ฝนทางนู้นตกเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เตรียมตัวมืดๆแบบนี้มาแล้ว บริเวณชั้น 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องที่จะสามารถจุคนได้ 4 คนเลย หรือถ้า 6 คนก็ได้ครับ แต่ก็จะเบียดกันหน่อย ตรงบริเวณนี้ก็จะปูกระเบื้อง interlock ขนาด 30x60 ลายอิฐเช่นเดียวกับข้างล่างนะครับ ก็จะสวยแบบนี้เลย แล้วก็ตัวหลังคา จะเป็นทรงเห็ดนะครับ แบบนี้โค้งขึ้นไป และมีปล่องไฟโชว์ด้วย เชิงชายของบริษัทก็จะ เก็บ โค้งตามเห็ดนะครับ ก็จะโค้ง โค้งเกือบโค้งครับ เป็นแนวตรงอย่างนี้แล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวพูลวิลล่า 2 ชั้น สไตล์ English Cottage นะครับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 283 ตารางเมตร ก่อสร้างอยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ราคาก่อสร้างหลังนี้นะครับ จะอยู่ที่ 5.1 ล้านบาท ไม่รวมสระว่ายน้ำนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่จะ พักพูลวิลล่าที่นี่นะครับ จุคนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 16 คนเลย ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook และเบอร์โทรตามรูปได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ ต้องการที่จะสร้างบ้านกับทางบริษัท Modern Field นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0929696555 หรือเพจ Facebook YouTube รับสร้างบ้านปากช่องเขาใหญ่ Modern Field นะครับ ยังมีบ้านสวยๆ อีกหลายหลังที่จะ ให้รับชมนะครับ ยังไงฝากผลงานเอาไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ